ครับก็สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆสุผู้สุคนนะครับมื้อนี้ก็มีโอกาสพาพี่พาน้องมาชมทางเลี่ยงเมืองเชียงดาวนะครับทางเลี่ยงเมืองเชียงดาวบ่ผ่านตัวอำเภอเชียงดาว นะ ไปอำเภอฝาง นะครับ ก็ยังใช้ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข107อยู่คือเก่าล่ะนะครับ บ่ผ่านตัวอำเภอเชียงดาวนะครับออก
เห็นเราย่านเลยภูเขาฟังดังเห็นไหมว่าสูงโพดสูงโพดแต่สูงตัว
ออกขวา ครับออกขวา นะครับ ระยะทางก็ประมาณ70กว่าโลพี่น้อง เชียงดาวฝาง ความเร็วก็อยู่ที่90กว่ามต่อชั่วโมงนะครับ90กว่ามต่อชั่วโมงเนี่ยบ่น่าเกิน110นะครับประมาณ100ได้อยู่ ครับประมาณ100ได้ ทางเริ่มแรกก็ แถวหน้าศาลแขวงมานี่นะครับ ก็ดีนะครับดีไล่ทางกว้างเป็นถนน สองเลนนะครับรถแล่นสวนทางกัน แล้วบ้านบางจ่อมบางหยังเนี่ยนะครับเป็นอ่านยากๆในดอก จ่อม ไม่จัตวาเนาะจ่อม
ตีไม่ตี
ไม่ตีติ
แต่ว่ากับจอม
เออแม่นลืมซี่ละ
เลื่อนกาย
เส้นกาย ไม่ตีจ้อม ปังจ้อม ไปเรื่อยๆบ่คนละอย่าง
เชียงดาวน่ะเนอะ
ผู้หลวงผู้หลวงเชียงดาวผู้หลวงใหญ่ต่างหากซ้ายมือเฮา
ย่านนั่นน่ะ สูงเกินอ่ะ
จังนี้ไปสูงทอดอยอินทนนท์เลย
มันก็สร้างแล้วไปมันเป็นตอดหยอดแม่
เอ้ย
แน่นชัด
เขาบ่มีทางขึ้นดอกจังซั่น ดอยอินทนนท์สูง
คนละอย่าง
กว่าหมู่ในประเทศไทย อันนี้บ่สูงจังได๋ทอนั่นจังได๋จังสิไปนะเดี๋ยวนี้ รถละคร นั่นน่ะเนี่ย
พี่น่ะเราเห็นนั่นมันเสียวมันเป็นยานแต่
บ่มีผู้ใดเขาตัดถนนขึ้นไปดอกจังซั่น
เป็นยานบางครั้งน่ะ
เอา
มันก็ไปตักผีเด้
ใส่กะสร้างเขาว่าตัดจังซั่นทางคือบ่อยากกันสูงซั่นเขา เจาะอุโมงค์ลอดเลย
มันก็ยังต่ำๆอุ้ยเห็นเราเสียวเป็นต่อยอดเป็นยาน แค่เห็น
อำเภอฝางนะครับ มุ่งหน้าสู่อำเภอฝางได้ 60 กว่าโลพี่น้อง โอ้ย แพ้อากาศ แพ้อากาศข้างนอก อากาศในรถนี่ปรับไป 27 องศา ยังเย็นจ่อยๆ อยู่ แนวใด ข้างนอก 16 17 องศา นี่ละป่าเห็ด เขาเจ้าเก็บเห็ดไปหลายๆ นี่ละ อำเภอแม่แตง แม่แตง อำเภอเชียงดาว ป่าเห็ดทั้งนั้นเลย หาเห็ดเกิดปีหน้าเอามาหาเก็บโลดแถวนี้
โอ้ ค่าน้ำมันมาซื้อกิน
ซื้อกินบ่ได้เก็บเด้ มาสิบ่ได้เก็บเด้
เขาเจ้าสะไว้นำถนนน่ะ หาเก็บเอาโลด
แซ่บต่างกัน
เขาเจ้าแล้ว เขาเจ้าว่าหาเก็บเอาบัดนี้ มาเก็บนั่นเก็บเอา
เวียงแห 66 ไชยปราการ 50 ทางอิหยังซั่นนี่ ข้ามไปจั่งใดมาจั่งใดซั่น
นี่ละข้ามไปเก็บเห็ด
สะพานข้ามเก็บเห็ดตินี่ ปะโธ่ มาลงทุนสูงแท้
ข้ามไปเก็บเห็ด
นี่เนาะ บ้านเมืองงาย บ้านฝางตรงไป
ดอยอ่างขาง
อำเภอเวียงแห
ดอยอ่างขางไปทางพี้เด้
บ้านอรุโณทัย
คือป้ายไปทางพี้ดอยอ่างขาง
ฮะ
คือป้ายไปทางพี้ดอยอ่าง
จักแล้ว บ่ได้เบิ่งป้าย
ทางจะบอก
อำเภอเวียงแห
คือว่าดอยอ่างขางไปทาง
บ้านอรุโณทัย บ้านอรุโณทัยไปทางพี้ล่ะ ซ้ายมือเฮานี่ พุ้นเด้อ ดอยอ่างขางเนี่ยตรงไปนะ ตัวคักเนาะ โอ้
ป๊าด อีก 83 กิโลพุ้นนะ
ก็เลยอำเภอฝาง
เจ้าก็ว่าแค่ 100 กิโลจาก บ่แม่น ตัวนี้แบบหลายร้อยกิโลเลย
เอ้า ผู้เปิดไฟเลี้ยวไว้นั่ง โอ้ เฮ็ดงานอยู่เทศบาลอย่างดี ผู้เปิดไฟเลี้ยว
งานเทศบาลมันกวาดใบไม้
เอากวาดไปหยังก็อบรมกันตั๊ว พนักงานน่ะ สิเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เปิดไฟเลี้ยวเด้อ คนทางหลังเขาเห็น ตัว ดูว่าเฮาสิเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา
คือว่า 100 กิโล 200 กิโล
ถึงจากเชียงใหม่มาจนไปถึง 200 ด้วยเนี่ย
80 กว่ากิโล
ประมาณ 130 140 ยังเก่งจากเชียงใหม่มาเนี่ย
บ่ได้ไปนับเบิ่งนั่นล่ะ นับเอาแต่ของเฮาออกมา
พู้นน่ะที่แม่ออนพู้นน่ะ
เออ ซั่นน่ะเนาะ ถามอยู่หั่นเนาะ ถามจุดเริ่มต้นหั่นเนาะ
ทางก็เริ่มคดงอจักหน่อยพี่น้อง แต่ก็ดีนะครับ ผิวเรียบ ผิวมันดี ตีเส้นชัดเจน ไหล่ทางก็มีนิดหน่อย เมตรกว่าๆ อยู่ดอก ส่ำนี้ถือว่าโอเคนะครับ แต่ว่ารถคือทรงสิเป็นหลายๆ มาจั่งใดก็ต้องกระเดีย บ่ธรรมดาเด้พี่น้อง มันหยุดเด้
สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่
กะหล่ำ ก็รถ โอ้ หลายอยู่พี่น้อง หลายหลาย โอ้ รีสอร์ท 700 เมตรเข้าไปทางใน ว่าไกลๆ เกือบกิโลตัวนี้ หมู่เฮาอาหารเครื่องดื่มนี่สงสัยคนอีสานมากนี่ว่า สร้างรีสอร์ทเลย นี่คือทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 107 นะครับ ช่วงอำเภอเชียงดาวไปอำเภอไชยปราการ ไปอำเภอฝาง มีเส้นลัดไปอำเภอฝาง 30 กิโลก็มีเลย พร้าว อ้าว มันมีหยังแล่นกวนเฮา เปิดไฟแบบนะ ไปก่อน ห้ามแซง แม่น้ำปิง อ๋อ นี่ต้นแม่น้ำปิงไง บ่ใหญ่ตัวนี้ น้ำปิงนี่เริ่มจากอำเภอเชียงดาว ขึ้นขอนแก่นมัน เชียงใหม่ โอ้ ถนนร่มรื่นนะครับ มีแต่ป่าเห็ดนะครับเนี่ย ซ้ายมือเฮานี่ เขาเจ้าได้เห็ดหลายแล้วแหมทางนี้ พิษณุโลกสองแคว คุณเอารถแล่นสวนออกมา ไม้สักทั้งนั้นเลย สองข้างทาง ป่าสักงามๆ เลย ป่าสักผืนสุดท้ายเลยบ่ ภาคเหนือ ทางก็โค้งหน้าโค้งหลังนะครับ เป็นปกตินะครับ ของเส้นทางทางภาคเหนือ บ่โค้งซ้ายก็โค้งขวา บ่ขึ้นก็ลงอยู่พอปานนี้ ข้าวซอยไก่ นักท่องเที่ยวขอความช่วยเหลือ จะฟ้าวมา เขียง ก็ใกล้ฮอดอำเภอไชยปราการแล้วพี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ล่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ